ฟุตบอลไทยมีเรื่องเด่น สุโขทัย เอฟซี ปลดล็อกชัยชนะอย่างน่าทึ่ง สุโขทัย กลับมาอย่างร้อนแรง ทีมชนะ บีจี ปทุม ยูไนเต็ดที่สนามบ้านในเกมลีก 1 บีวายดี ซีไลออนซิกส์ ลีก 1 2025-26 ด้วยผล 3-1 หลังจากการทิ้งชัยชนะไป 5 เกมติดต่อกันการกลับมาชนะนี้เป็นการเปิดใจใหม่สำหรับแฟนบอลที่รอคอย แต่ที่น่าสนใจคือการเล่นตามแท็กติกที่โค้ชโดนัทหัวหน้าผู้ฝึกสอนสุโขทัยได้วางแผนไว้ทำให้ทีมสามารถนำคะแนนได้เร็วแม้ว่าจะมีการตีเสมอและรวนในเกมแต่ทุกคนยังคงฝึกฝนและปฏิบัติตามแผนอย่างเคร่งครัด โค้ชโดนัทกล่าวว่านี่เป็นเกมที่ยาก แต่เราได้ประตูนำก่อนทำให้ทุกคนมีความมั่นใจตามแผนที่วางไว้ ฉันอยากขอขอบคุณนักเตะและแฟนบอลที่มั่นคงใจกับทีมตลอดเวลา และนี่คือจุดที่น่าสนใจการเล่นตามแท็กติกที่เตรียมไว้ล่วงหน้าแม้ในสถานการณ์ที่ต้องการชัยชนะอย่างตั้งใจมันสามารถเป็นกำลังใจให้ทีมและแฟนบอลหรือไม่ คุณคิดว่าการฝึกฝนและเตรียมการอย่างละเอียดเป็นสิ่งสำคัญสูงสุดในกีฬาหรือไม่ สุโขทัย เอฟซี ตอนนี้อยู่ในอันดับ 9 ของตารางพร้อมเตรียมตัวเยือนระยอง เอฟซี ในวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 เวลา 19:30 น.จะเป็นการทดสอบความสามารถของทีมอีกครั้ง คุณคิดว่าโค้ชโดนัทจะนำทีมไปสู่ชัยชนะอีกหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น มีความคิดเห็นต่างกันเกี่ยวกับการฝึกฝนและการวางแผนในกีฬาหรือไม่ ชวนกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เลย